สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ภายใต้การบริหารของนายฉลาดสายโยธาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
จากนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับเรื่องการสร้างความสุขและก็ความปลอดภัย ของสถานศึกษานะครับ โดย เป็นการลดภาระครูบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็ลดภาระนักเรียน ก็เลยมีโครงการ สุขาดีมีความสุขนะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1มีจำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น 290 โรงเรียน ก็ได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุขครบ 100% แล้วก็มีโรงเรียนต้นแบบทั้ง 16 เครือข่าย นะครับ โดย เรื่องของ สุขาดีมีความสุขนะครับ ก็ได้ดำเนินการตาม 5 สนะครับ ตั้งแต่ สะอาดนะครับสะอาดก็คือในเรื่องของการรักษาความสะอาด โถปัสสาวะ โถส้วมนะครับ สุขภัณฑ์ สิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของความสะดวกคือมีการปรับปรุงซ่อมแซมพวกประตูพวกช่องระบายอากาศต่างๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ มีการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือ สบายนะครับก็คือการจัดบรรยากาศ ให้น่าใช้นะครับ เรื่องที่ 4 จะเป็นเรื่องของสุขลักษณะ ก็ดำเนินการตามมาตรฐานของกรมอนามัย ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับ ก็มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและก็ภายใน ให้ มีบรรยากาศที่น่าใช้ประทับใจแก่ผู้ใช้บริการนะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 มีโรงเรียนในสังกัด 290 โรงเรียน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยรูปแบบดังนี้ 1. สร้างความตระหนักรู้ 2. สร้างเป้าหมายร่วมกัน 3. กำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ด้วยคณะกรรมการนิเทศติดตามระดับเขตพื้นที่ 4. สร้างขวัญกำลังใจ
เวลามารอรับลูกหลานดิฉันรู้สึกภูมิใจที่โรงเรียนมีการปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดน่าใช้ตลอดเวลา ประทับใจทุกครั้งที่ได้เข้ามาใช้บริการห้องน้ำสะอาดค่ะ เข้าห้องน้ำกันค่ะ
ขอขอบคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่มอบนโยบายดีๆ มีประโยชน์ ในฐานะสถานศึกษา จะดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืนตลอดไปค่ะ
รวมไปถึงการร่วมมือของภาคประชาชนหมู่บ้านและวัดในการร่วมพัฒนาโรงเรียน ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน
คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ยินดีสนับสนุนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตลอดไปครับ
คณะสงฆ์ตำบลสวายเห็นความสำคัญของเด็กๆ จึงได้ เข้ามา ซ่อม สร้างให้ใหม่ คือห้องน้ำเก่ามัน โดนพายุ ต้นไม้ล้มทับพังหมด เด็กๆก็ใช้อยู่งั้น สงสารก็เลย คณะสงฆ์ตำบลสวายทุกวัดร่วมกันมาสร้างให้ใหม่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1ได้เห็นความสำคัญและก็ตระหนักในการปลูกฝัง และก็ สร้างความรู้ในการใช้ห้องน้ำให้กับนักเรียนได้อย่างถูกวิธีนะครับ มีการ กำกับติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อ สร้าง ห้องน้ำให้มีความสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข